ในอดีตนะครับผมมียีนอยู่แบรนด์หนึ่งนะที่ผมอยากจะครอบครองมากๆเลยนะครับนั่นก็คือยีน PRPS ตัวนี้นะครับผมยีน PRPS เนี่ยนะครับเขาได้ชื่อเสียงมากๆเลยนะในเรื่องของรายละเอียดการฟอกนะการ fade ที่ดุดุโหดๆนะครับการทำขาดนะให้มันดูแบบว่าเซอร์เซอร์เหมือนแนวแบบช่างในโรงรถอะไรเงี้ยนะครับซึ่งยีนยี่ห้อเนี้นะครับได้รับความนิยมในหมู่ดาราและก็เซเลบริตี้มากๆนะครับอย่าง David Beckham เนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยเขาใส่ PRPS นะครับหลายตัวมากๆเลยนะเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวก่อนเราไปรีวิวตัวนี้นะครับเราจะมาฟังประวัติของยีน PRPS กันก่อนเพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับผมจะเล่าให้ฟัง กางเกงยีน PRPS เนี่ยนะครับก่อตั้งในปี สองพันสอง โดยอดีตดีไซเนอร์ของ Nike นะครับเขามีชื่อว่าคุณดอนแวนแฮร์เรลนะครับซึ่งเขาเป็นคนที่ชอบในรถ American muscle นะครับแล้วก็ชอบการทำงานในสไตล์ช่างต่างๆนะครับดังนั้นรายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาจะถ่ายทอดลงไปในยีน PRPS ตัวนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นงานฟอกแล้วก็จะเป็นยีนขาดแบบสวยๆเลยนะครับแล้วก็ให้ความดุดันนะครับเนี่ยครับสังเกตดูลักษณะของยีนเขาเนี่ยโอ้โหผ้าเขาจะดูดุโหดๆแบบนี้เลยนะครับสโลแกนของยีน PRPS เนี่ยนะครับเขาจะใช้สโลแกนที่ชื่อว่า Bruise Never Broken นะครับก็หมายถึงว่าถึงจะบอบช้ำยังไงแต่ก็ไม่เคยแตกสลายนะครับอันนี้ก็คือเป็นสโลแกนที่เหมาะกับยีนของเขามากๆเลยทีเดียวนะครับผมส่วนรายละเอียดในการผลิตของยีนของเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็แหล่งผลิตแหล่งฟอกเนี่ยอยู่ในญี่ปุ่นแทบทั้งหมดเลยนะครับมั่นใจในคุณภาพของยีน PRPS ตัวนี้ได้เลยครับผม เรามาดูรายละเอียดของยีนตัวนี้กันเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรีวิวยีนนะผมอยากจะบอกก่อนว่ายีนตัวนี้ผมซื้อมาจากร้าน เค พี ยีนของน้องปาล์มนะครับปกติยีนหายากๆนะครับที่ว่ามันไม่มีแล้วหรืออะไรเงี้ยลองไปถามน้องปาล์มได้นะครับเขามักจะมีเสมอนะครับรวมไปถึง PRPS ตัวนี้ด้วยนะครับผมดูจากรายละเอียดของป้ายหนังก่อนเลยนะครับก็จะเป็นป้ายหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับหนังหนาที่ประมาณหนึ่งมิลกว่าๆเนี่ยนะครับรายละเอียดของตัวโลโก้เขามักจะใช้เป็นสีม่วงนะครับเขียน PRPS นะครับแล้วก็ด้านบนของเขาเนี่ยตัวนี้ที่มันจางๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโลโก้ของเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเป็นคิวปิดนะครับหรือเป็น angel นะครับที่อยู่ตรงด้านบนบริเวณนี้นะครับเส้นด้ายเนี่ยก็จะเป็นเส้นด้ายสีทองนะครับแล้วก็เนี่ยเขาตัดรายละเอียดของด้ายเนี่ยผ่ากลางหนังลงมาเลยนะครับแล้วก็มีการเย็บเก็บซิกแซกซิกแซกอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็น cutting ยีนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆนะครับ ตัวกระเป๋าหลังเนี่ยนะครับก็เป็นอีก detail หนึ่งที่ผมชอบมากๆเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยยีนเขาก็จะตัดธรรมดาใช่ไหมมันก็จะมีลายกระเป๋าหลังอะไรกันตรงเนี้ยแต่เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเพื่อนๆเขาใช้วิธีการตัดกระเป๋าหลังแล้วก็ พับส่วนที่เกินเข้าไปด้านในเนี่ยมันก็จะเกิดรายละเอียดที่สวยงามขึ้นมาแล้วพอเอาไปฟอกเนี่ยมันก็จะเกิด detail เป็นรอยอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยีนตัวหนึ่งที่มีความคิดสร้างสรรค์มากนะครับถ้าใครเป็นยีน maker นะครับลองดู PRPS เป็นตัวอย่างได้นะครับว่าเออรายละเอียดของยีนเขาเนี่ยดีนะฮะแล้วก็ตรงนี้อันนี้คือเป็นการทำขาดโดยเจตนาเนาะปลายขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นริมโค้งนะครับสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงบริเวณปลายขาเนี่ยก็ทำขาดนะครับตลอดแนวนะฮะตรงด้ายเนี่ยนะครับก็เป็นด้ายซิงเกิลนะครับสีออกทองๆนิดนึงนะครับผมถุงกระเป๋าเนี่ยก็เป็นแบบธรรมดาแหละแต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดการฟอกแบบโหดๆนะครับตัวหมุดเนี่ยนะครับเขาใช้เป็นหมุดแบบเคลือบสีดำเข้มๆอย่างนี้เลยนะครับเอวนะครับมันสามารถปรับระดับได้สองระยะนะคือถ้าเราผอมลงเนี่ยเราสามารถหดขนาดให้เล็กลงได้นะครับผมแล้วก็กระดุมนะครับจะเป็นกระดุมโดนัทนะครับเม็ดบนเป็น enamel สีดำนะครับเม็ดถัดมาเนี่ยเป็นสีทองแดงถัดไปเป็นสีเงินถัดไปเป็นสีทองเหลืองนะครับแล้วก็จบด้วย enamel สีม่วงอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นสีโลโก้ของทางแบรนด์เลยนะครับผม ถุงกระเป๋าด้านในเนี่ยจะเป็นลายทหารนะครับเป็น camo แบบนี้แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่นะก็จะเป็นสีแนวแบบน้ำตาลซีดๆนะครับแล้วก็มี stencil เขียนว่า PRPS เอล สามสิบหก นะครับแล้วก็มาดู Care Tag นะครับก็จะเป็น เอล สามสิบหก นะ Made in Japan ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรหัสของยีนตัวนี้นะครับ พี ยี่สิบเก้า พี ศูนย์ หนึ่ง บี บี นะครับซึ่งถ้าไป search ใน Google เนี่ยจะเห็น David Beckham เนี่ยใส่ยีนทรงนี้บ่อยมากๆนะยีนทรงนี้จะเป็นยีนทรง loose นะครับใส่แล้วมันเอวมันก็จะแบบโคร่งๆหน่อยนะครับใส่ออกมาก็เท่ดีทีนี้เรามาดูรายละเอียดตรงช่วงหัวเข่านิดนึงเขามีการเย็บเก็บพับขึ้นมานะครับจริงๆทรงนี้มันแอบมีความคล้าย baggy baggy หน่อยหนึ่งเพราะว่าเนี่ยเขาพยายามจะตัดโค้งของตัวยีนตัวนี้ออกมาให้มันมีความโค้งนิดหนึ่งนะครับเวลาใส่ก็จะดูเท่ๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นรางรถไฟที่เกิดจากการฟอกนะสวยมากๆนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับยีน PRPS นะครับยังไงเพจ Eakko ของเราเนี่ยก็จะพยายามหายีนแปลกๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเยอะๆเลยนะครับผมยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจยีน PRPS นะครับเท่าที่ผมดูในร้าน เค พี Jeans เนี่ยก็ยังพอมีเหลืออยู่นะครับยังไงลองติดต่อสอบถามที่ร้าน เค พี Jeans ไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ